ระทึกพบดาวเคราะห์น้อยขนาดมหึมาเทียบเท่ามหาพีระมิดโคจรพุ่งผ่านโลกด้วยความเร็ว 90,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เว็บไซต์ต่างประเทศเผยรายงานขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือนาซาว่ามีดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่เกือบจะเท่ากับมหาพีระมิดแห่งกีซาโคจรพุ่งผ่านโลกด้วยความเร็วถึง 56,000 ไมล์ต่อชั่วโมงหรือราว 90,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเร็วกว่าความเร็วกระสุนปืนถึง 65 เท่า โดยดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ดวงนี้ถูกนักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อเรียกว่า 2024 JZ มีขนาดความยาวถึง 120 เมตรได้โคจรพุ่งผ่านโลกเมื่อ 9 พฤษภาคม 2567 ตามเวลาท้องถิ่นที่ผ่านมา ถึงแม้ดาวเคราะห์น้อย 2024 JZ ได้ถูกนักวิทยาศาสตร์ของนาซาจัดให้เป็นวัตถุใกล้โลกแต่ไม่จำเป็นต้องไปหลบภัยในบังเกอร์เพราะกลัวว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะพุ่งชนโลกเนื่องจากเส้นทางโคจรของดาวเคราะห์น้อย 2024 JZ นั้นมีระยะห่างจากโลกราว 4.2 ล้านกิโลเมตร ขณะที่ทางด้านดร.เอ็ดเวิร์ด บลูเมอร์นักดาราศาสตร์อาวุโสประจำหอดูดาวรอยัลกรีนวิชได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าการโคจรผ่านโลกของดาวเคราะห์น้อย 2024 JZ ในวันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ต้องกังวลหรือวิตกเกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อยดวงนี้แต่อย่างใด อย่างไรก็ตามนาซาระบุไว้ว่าวัตถุใกล้โลก NEOs มีทั้งดาวหางและดาวเคราะห์น้อยที่ถูกแรงดึงดูดจากแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ใกล้เคียงผลักเข้าสู่วงโคจรซึ่งทำให้เข้ามาในบริเวณใกล้กับโลกของเราได้ โดยดาวหางมีต้นกำเนิดจากการก่อตัวนอกระบบดาวเคราะห์ที่เย็นเยือกมีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นน้ำแข็งที่มีอนุภาคฝุ่นฝังอยู่ส่วนดาวเคราะห์น้อยมีต้นกำเนิดในระบบสุริยะของเราที่มีความอุ่นกว่าและโคจรระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี นอกจากนี้ดาวเคราะห์น้อยถูกกำหนดให้เป็นโคจรใกล้โลกที่อาจเป็นอันตรายหากดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้เข้ามาภายในรัศมีห่างจากโลกราว 4.65 ล้านไมล์ของโลกและมีขนาดใหญ่กว่าเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 140 เมตร ทั้งนี้แม้ว่าดาวเคราะห์น้อย 2024 JZ จะอยู่ในระยะห่างที่ปลอดภัยอย่างสมบูรณ์แบบที่ 0.028 AU จากโลกแต่ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงในแง่ดาราศาสตร์